สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮานอยพารวยค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็ตรงกับวันเสาร์นะคะ หลายๆท่านก็ เอ่อหยุดกันนะคะ แล้วก็บางท่านก็ยังต้องไปทำงานอยู่นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ เอ่อ เพิ่มพลังบวกให้ตัวเองเยอะๆนะคะ ถ้าท่านใดกำลังท้อกำลังสิ้นหวังหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็อาจารย์ขอส่งกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ เดินหน้าต่อไปแล้วก็ เอ่อสู้ๆนะคะ เพราะว่ามีบางท่านค่ะไลน์มาหาอาจารย์ปรึกษาหลายเรื่องเลย ก็อยากจะให้กำลังใจนะคะ ทุกอย่างก็มันต้องเดินหน้าต่อนะคะ เราอย่าท้อ ถ้าเราไม่ท้อเราก็จะมีพลังที่จะต่อสู้นะคะ ก็วันนี้ก็มาพบกับดาวเด่นหกดวงนะคะ ก็สามารถนำไปใช้ได้ตั้งแต่เช้ายันดึกเลยนะคะ วันนี้อาจารย์ก็ขออนุญาตพูดเร็วหน่อยเลยค่ะ ดวงแรกนะคะ คือดาวสี่ค่ะ ดาวสี่นะคะ หรือดาวพุธนะคะ อยู่ในตำแหน่งภูมิปาโรแห่งฤกษ์และยังเป็นเกษตรนะคะ แล้วก็ยังเป็นมหาอุดค่ะ เกาะอยู่นวางลูกที่เจ็ด มีดาวสองหรือดาวจันทร์เป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปคือดาวห้าค่ะ ดาวห้าหรือดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์และยังเป็นเกษตร เกาะอยู่นวางลูกที่เก้า มีดาวห้าหรือดาวพฤหัสเป็นเจ้านวางและยังได้วรโคตนวางค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปค่ะ คือดาวเจ็ดนะคะ โทษทีค่ะ ดาวเจ็ดค่ะ หรือดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่เก้า มีดาวห้าหรือดาวพฤหัสเป็นเจ้านวางและยังได้วรโคตนวางค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปคือดาวหกค่ะ ดาวหกหรือดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์และยังเป็นนิจเกาะอยู่นวางลูกที่หนึ่ง มีดาวเจ็ดหรือดาวเสาร์เป็นเจ้านวางนะคะ และดาวเด่นตัวที่ห้าประจำวันนี้คือดาวเก้าค่ะ ดาวเก้าหรือดาวพระเกตค่ะ อยู่ในตำแหน่งภูมิปาโลแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่ห้า มีดาวหกหรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางนะคะ และดาวเด่นตัวสุดท้ายประจำวันนี้คือดาวแปดค่ะ ดาวแปดหรือดาวราหู อยู่ในตำแหน่งเทศาตรีแห่งฤกษ์และยังเป็นนิจเกาะอยู่นวางลูกที่เก้า มีดาวสีหรือดาวพุธเป็นเจ้านวางนะคะ วันนี้อาจารย์แอ้ก็จะคัดเหลือสี่ดวงเช่นเดิมค่ะ แปดนะคะ เจ็ดค่ะ เก้านะคะ แปดเจ็ดเก้าหกค่ะ ชอบตัวเดียววันนี้คือ แปดนะคะ ทุกท่านสามารถนำไปวิเคราะห์เพิ่มเติมได้ท้ายคลิปอาจารย์จับคู่สองคู่สามไว้เป็นแนวทางไว้ให้ ก็สามารถใช้ได้ตั้งแต่เช้ายันดึกเลย ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมทุกครั้งนะคะ อาจารย์ขอให้ทุกท่านเฮงๆรับโชค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์แอ้ทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ